สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไหนคะวันนี้
ไปปล่อยวัวครับ
ไปปล่อย
เรามีหญ้าที่เราปลูก ไม่ต้องไปปล่อยไกลครับหลังบ้าน
<laughs> ไม่ต้องไปปล่อยไกลตอนนี้คือหิวมากจะชนคนถ่ายอยู่แล้ว
หิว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 ใจเย็นใจเย็นลูกพ่อใจเย็น
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
ใจเย็นลูกพ่อใจเย็น ใจร้อนแล้วนะฮะ
หิวแล้วไม่ไหวแล้ว
หิว
เราจะไปผูกไว้ตรงแปลงนี้แหละนะคะ ทุกคนทางนู้น
หญ้าสวย
หญ้ายังสวยอยู่เลย
ตอนนี้กำลังขึ้นนะ
เดี๋ยวตรงนี้เราต้องปล่อยน้ำเนาะแต่ว่ามันแรงมากค่ะทุกคนน้ำก็แห้งมากที่บ่อตอนนี้ใช้เป็นน้ำบาดาลก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะไป ตัวนั้นเราผสมเทียมโอ้ผสมผสมเราผสมอะไรนะ
ผสมเทียมนั่นแหละ
ไม่ใช่เทียม
อ่า ผสมจริง
ผสมจริง เราผสมจริงบีฟมาสเตอร์ไปแล้วมันชื่ออะไรอ่ะ
บีมาสเตอร์
บีฟมาสเตอร์อย่างงี้บอก มือใหม่หัดเลี้ยงวัวนะทุกคน ไม่มีความรู้มากมาย
เสร็จแล้วก็มันไม่มีเยิ้มมันไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นสัตว์แล้ว
อ๋อ คือเราผสมตอนวันที่ยี่
ยี่สิบวันไม่เป็นสัตว์
ยี่สิบเดือนมีนาทีนี้ พี่ที่แกมาผสมให้อ่ะแกบอกว่าอีกยี่สิบวันถ้าเกิดว่าเขาอ่ะไม่เป็นสัตว์อีกแสดงว่าเขาท้องแล้ว
มันไม่ใช่เป็นสัตว์แต่มันเป็นมนุษย์
บรรยากาศนะคะ นี่อันนี้คือหลังบ้านนะทุกคนเห็นไหมทางนั้นคือคอกวัวค่ะ
อืมอร่อยดูหญ้าสิ
อันนี้หญ้าอะไรคะคุณป้อม
สวย อันนี้หญ้าไหนครับ
หญ้าไหนที่จริงมันดีเหมือนกันเนาะ เราปลูกแล้วเราคือบางทีเราไม่ต้องตัดก็ได้เพราะเราปลูกสองแปลงแล้วเรามัดอย่างนี้เลยอะ
หญ้าไหนหญ้าไหนต้องทนหน่อย มันแรงแล้วก็รากมันเยอะรากมันเยอะแล้วแบบเวลา
มันดึงรากไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ถ้ามันถ้ามันแน่นแล้วอะ
มันดึงบ้างแต่มันดึงไม่หมดเนาะ
อืม
แล้วพอเราเติมน้ำไปมันก็จะแบบว่านี้คืน
แต่ถ้า เนี่ยดู เนี่ยมันขึ้นกอใหญ่เห็นไหม เนี่ยมันทนขึ้นกอใหญ่เนี่ยมันจะไม่ดึงแต่ตอนนี้ถ้าถ้าไม่ได้ตัดมันจะเป็นแบบนี้ก่อนอันนี้คือตัวที่ตัดแล้ว
แต่พอแบบมันมัน อันนี้เราตัดแล้วหนึ่งรอบนะทุกคน
เออถ้าถ้าตัดหนึ่งรอบมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราก็วันนี้เราจะผูกไว้ตรงนี้ครึ่งวันนะคะแล้วก็ บ่ายเราก็จะเอาเข้าคอกเนาะพี่ เพราะว่ามันร้อนมากนะทุกคน
แรงที่อื่นไม่มีหญ้าเลยไม่มีหญ้าเลย
ทุกคนดูของแม่ทางนู้นน่ะเห็นไหม
ไม่มีหญ้า
มันไม่มีหญ้าเลยนะแต่ว่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวัวแม่ทางนั้น คือแกล้อมล้อมไปเลยแหละแต่มันก็ไม่ได้มีหญ้านะมองไป หรือว่ามันอาจจะมีแบบล้อมแหลมก็เล็มๆกินเอาทางนั้น
เออเล็มๆกินหน่อยแต่มันน้อย
นั่นนะทางนู้นค่ะ
แต่ถ้าฝนมาบ้างมันก็ดูหญ้าสวยอยู่
เมื่อวานเราผูกฝั่งนู้นนะทุกคนวันนี้พี่ป้อมกำลังไปเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไม้มาตอกมัดมัดวัวนะทุกคน ตอนนี้กำลังมีสองตัวค่ะ แต่คิดว่าจะขยายไปเรื่อยๆนะ จะขยายไปให้มันได้เยอะๆเลย แล้วก็จะปลูกหญ้ารองรับไว้เลยค่ะทุกคน ไม่ได้แบบเลี้ยงแบบ ไม่ปล่อยที่อื่น คือจะเลี้ยงแล้วก็ใช้หญ้าตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีหญ้ากับแหนแดงนะคะทุกคน ที่ข้างหลังเขาเป็นแผลทุกคนเห็นไหมวัว ว่าโดนมา นี่ตรงนี้มา เขาพันขาตัวเอง คือเราอะ ไม่ดูเองแหละพูดถึงเนาะ เขาพันขาตัวเอง เกือบไม่ สงสารมาก บรรยากาศนะคะวันนี้ แปลงหญ้าเขียวๆ บ้านละ ข้อเราไม่ได้กินฟางเนาะ ไม่มีฟางเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราอะต้องใช้ขี้วัว เอาไปหว่านแหนแดงค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาถ้ามีฟางอะ เวลาเก็บแหนแดงขายมันต้องมาเก็บฟางอีก เราก็เลย เลี้ยงแบบหญ้าสด แล้วก็ให้กินแหนแดงด้วย มีหญ้าสดกับแหนแดงเท่านั้นนะทุกคน อีกอันหนึ่งก็เอาทางนู้นนะพี่ วันเดียวก็หมดแล้วมั้งนี่
ท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว แล้วก็
มันไม่มีน้ำรถอ่ะ
ก็จะให้กินแหนแดงนะ
ไม้ใหญ่
น้ำมันหมดนะทุกคน นี่มันแข็งเปล่าพี่ อันนี้ถ่ายตอนเช้านะคะ แล้ว แล้วก็ว่าจะเอาลงตอนเช้าเลย บรรยากาศตอนเช้า
ไม่มีเหล็กไม่มีไม้
ทำไมมันเบี้ยวงั้นล่ะ ทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้น ตอนนี้เด็กๆกำลังไปบุญนะคะทุกคน เด็กๆเขาไปทำบุญ กับป้าแตน ไม่ใช่มันเป็นสัตว์เมื่อวานแต่เราไม่อยู่
เออ เป็นเหรอ
ไม่รู้
มันไม่เยิ้มไง
มันไม่เยอะ <laughs> คือเป็นเราเป็นการเลี้ยงวัวแบบสังเกตไปด้วยนะ เพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยง วันนั้นมันแบบเยอะมากตรงตูดวัว เราก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นสัตว์แน่นอน อื้อหือ อร่อยแซ่บ เช้านี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะเข้าบ้านพักผ่อนแล้วก็วันนี้มีส่งแหนแดงนะคะ มีส่งแหนแดง โอเคค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะทุกคน